มาเดี๋ยวเรามาดูร้านเฮียหวานกับเจ๊ดีกว่าครับสัปดาห์นี้ ดูกันเฮียสวัสดีครับผมเฮียสวัสดีครับสวัสดีครับ มีอะไร
ไม่มีอะไรเลย
มาเล่นบ้างนะที่นี้
ไม่มีเลย
เมื่อวานก็ตื่นสายนะครับลืมเลยเมื่อวาน
เอ๊ะ
เฮ้ยแท็บเล็ต
นี่หายไปไหนยังไม่มาเลย
<laughs> ตื่นสายอดเลยไม่มีแท็บเล็ตได้ไงมี FC ถามหา อ่ะมาดูดีกว่าแท็บเล็ตสัปดาห์นี้ ไหนๆก็ไหนๆละ เขาต้องถือกล้องให้นะ
อันนี้ขายได้เท่าไหร่ตอนเนี้ย
ตอนเนี้ยนะ
เนี่ยไม่ใช่ตอนนี้
อ๋อโน้ตบุ๊กนั้นนะ โอ้ i7 ใช่ไหม
เปิดไม่ใช่อันนี้หลอก
อ๋อ
อะไรนะ
MacBook เหรอ
MacBook เหรอรุ่นอะไร
MacBook เดี๋ยวลองดูด้วยกัน มี MacBook ด้วย นะแท็บ S2 3,800 นะครับตัวเนี้ย
ของเราแท็บ A ป่ะของเรา
ใช่ มันก็โอเคอยู่นะมีเคสให้ด้วยแต่สภาพอาจจะไม่ มี รอยนิดหน่อยแต่ใส่เคสก็ไม่หายอ่ะ ไม่สวยไง
แต่ก็หา
ไม่สวยแต่ว่าใส่เคสก็ ไม่เห็นแหละมาแท็บ S2 3,800 ก็โอเคนะ จอมันใหญ่ดิ ผมก็
093
น่าจะเป็น Android 6 นะ
274
เล่นไลน์อะไรได้ปกติ
2699
6 7 ละAndroid 7เห็นปะ Android 7 แล้วก็ แรมน่าจะ3 ROM 32อ่ะ แรม2ไว้ใช้งานทุกคนน่าจะโอเคอยู่ตัวเนี้ย แรม3จริงด้วยปะแรม3 ROM 32ถูกละ แรม3 ROM 32 3,800เอง โอ้ดิ จอมใหญ่ด้วยนี่ไงใครถามหาแท็บเล็ตอะได้มาแล้วนะครับ สัปดาห์นี้เดี๋ยวล็อกหน้าจอไว้ก่อน อ่ะ อันนี้ 8,000 8,000 นี่อะไร
อันนั้น S อะไร
อ๋อ S10 เหรอเห็น S10 ป่ะ
S หรือ Note
ใช้ได้ครับ
S10 ใช่ไหม
S10 ครับ
อ๋อ น้องก่อนมา S10 พัทนะ S10 ธรรมดาตัวนี้นะ
ครับ
S10 ธรรมดาทุกคน S10 ธรรมดานะไม่ใช่พัทตอนเนี้ย S10 S10 นี่ไง เร็วปี๊ดเลยเนี่ย
ยังไม่ได้อัพ
เห็นป่ะ 10แล้วมั้งน่ะ
ก็มันยังขึ้นมี N อยู่เลย
อ๋อ Android 9 Android 9อยู่ เดี๋ยวดูนะครับว่า ลำแรมเท่าไหร่ครับตอนนี้ ดูแลพื้นที่รักษาอุปกรณ์ แล้วก็ตอนนี้น่า128นะครับ แรม6แรม6ใช่ไหมเฮียตอนเนี้ย ใช่ไหม S10 ตัวเนี้ย
8
8อ่ะโอ้ อ๋อแรม8นี่ไง รอมมันน่า128ใช่ไหมครับอ๋อ 128 8,000นะทุกคน
128
โน้ต10
โอ้โน S10
อยากได้โน้ต10
อยากได้โน้ต10ก็สั่งเฮียไว้ก่อนเดี๋ยวเฮียก็เอามาให้
โน้ต10 มีไหมคะ
โน้ต10
ปากกาไม่มี
อ๋ออันไหนตัวนี้
อันนี้
โน้ต10อ่ะ
อันนี้โน้ต 10 อ๋อ
อ๋อนี่ไงปุ๊บปุ๊บมาปั๊บเลยนะ
ปากกาก็แพงอยู่นะ
ปากกายังไม่มา
อ๋อปากกายังไม่มาเฮียสั่งปากกาอยู่
อันนี้ดิมัน
ปากกาหา
เดี๋ยวเปิดเครื่องเลยนะได้ครับได้ไหม
ได้ขอได้
ได้ไหมโน้ต10 โน้ต10
มันจะยาวๆเนาะแล้วมันจะเหลี่ยมเหลี่ยม
ใช่
โน้ต10พัดนะไม่ใช่10สิ
อ๋ออยากได้10
อ๋อโน้ต10 พัท
เฉยๆอ่ะ
มา10เสียมันก็เล็กๆอย่างนั้นใช่ไหมครับ
โน้ต10ก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อแล้วนาโน้ต
อันนี้มีปัญหา
อันนั้น S เปล่า
อ๋อ
จอมัน
โน้ตเปล่า
โน้ตใช่ไหม
โน้ต9
โน้ต 9เขาถามหา
อ่ะโน้ต
iPhone 7น่าจะไปแล้วมั้งไปแล้วใช่ไหมครับ
ไปแล้ว
ไปแต่ที่แล้วแล้วมั้ง นี่โน้ต10
พัด
พัด
แรม12รอม 256
โอ้ โหแรมจะเยอะไปไหน <laughs> เท่าไหร่ตัวนี้เฮีย
ยังไม่เปิดตัว
ยังไม่เปิดตัวใช่ไหม
เพราะว่ามันยังไม่ปากกาต้อง
สมมติ
ปากกายังไม่มี
ว่ามีปากกาแล้วอะไรเงี้ยประมาณเท่าไหร่ครับ
มันต้น
เอาเหมือนต้นๆนะเนาะ
ใช่เพราะว่ามันราคามันยังอยู่หมื่นอยู่ไง
เหมือนต้นๆนี่ประมาณ10,100อะไร <laughs> 10,100
หมื่น 13,000 14,000
10,099อะไรเงี้ย เนาะ โอเค เดี๋ยวผมดูข้างในก่อน โหน่าสนใจเหมือนกันนะ เว้ยเดี๋ยวมาดูข้อมูลซอฟต์แวร์ ตอนนี้ย้ายเป็น Android 10 แล้วมั้งตอนเนี้ย
น่าจะได้
10 แล้วครับตอนนี้อัพไปเรียบร้อยละ Android 10 แล้วก็ดู ROM แรมมันดีกว่านี่ไง
256 รอม256
รอม
แรม
แรม 12
12
แรม12โอ้เยอะมากทุกคน
รอม256
โน้ต10
ถ้าปากกาไม่มีปากกาก็หมุน
Plus
1,000 ไป
อ๋อมีปากกามัน11,000นะครับ มันสวยมากเลยนะกล้อง3เราดูความชัดของกล้องก่อนนะ ไอ้เหี้ย
กล้องอันเนี้ยมันหมุนจากข้างบนเนี่ยมี
อ๋อแบบ สมัยนี้มันสแกนอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่สแกนอย่างนี้มันไม่มีข้างหลังแล้ว
อ๋อมันมีแบบ ติดๆเลยใช่ไหม
ใช่
สแกนผ่านหน้าจอเลยอ่ะ
เออ
อันนั้นต้องไปตั้งค่านะ
อ๋อ
แต่ก็ต้องตั้งค่านี่
ใช่ โอ้ยเดี๋ยว ผมจะดูกล้อง โอ้ดูความชัดของกล้องเลย
กล้องตัวที่3มันมีปัญหาอยู่อ่ะ
อ๋อ มันไม่ได้ใช้มันไม่ได้ใช้มั้งกล้อง3อ่ะ ดูเลยความสว่างอ่ะ
อันนี้มันจะ อันนั้นโน้ตมันจะสว่างกว่าเนาะ
แบบถ่ายที่แสง ใช่ถ่ายที่แสงน้อยได้ดีกว่ามั้ง อืม โน้ต
เอาไว้ใช้เองดีกว่า
10 plus อ่ะ
เอาไว้ใช้เองดีกว่าแล้ว
เฮียไว้ใช้เอง
เอาไปใช้เองดีกว่าโน้ต10 plus เดี๋ยวผมดูก่อนอันนั้นอะไรครับน่ะ
ตอนเนี้ยมันมี หัวเว่ยแม็ก20
โอ้
Pro
Mate 20 Pro โอ้โหเว้ยทุกคน ได้คอนเทนต์ของสัปดาห์นี้ละ
สวยอยู่นะ
Mate 20 Pro 6,900 สวยอยู่นะตอนนี้ดูดิติด
แม็ก20
ดูกล้องในกี่ตัวกล้อง3ตัว Mate 20 Pro นะตอนนี้
ที่เก็บข้อมูล
ไหนปะ
ไหนดูราคาตัวแม็กให้พี่หน่อยดีราคาเท่าไหร่
Mate 20 Pro เดี๋ยวดูราคาแม็กกันเหี่ยว
แม็ก
เน็กใช่ไหมเน็กบุ๊กใช่ไหม
ไปคุ้นไป
Android
Android 10
คุ้นในบ้านที่บ้านขยะที่บ้าน
RAM 6 ROM 128
เออเยอะอยู่นะ
เห็นปะ
คงคล้ายซัมซุง
อันเนี้ยกล้องชัด
กล้องชัดมากเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
โอ้ <laughs>
เนี่ยยังไม่รู้ราคาเลย
เดี๋ยวดูราคา
กำลังค้นหาราคาปั๊บ
ลองดูราคาตัวเมทให้เฮียแป๊บนึงครับ อ่ะ
ชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวจะได้ขายใช่
เน็กบุ๊กว่ะ มาขอดูหัวเว่ยอีกสักรอบครับผม น่าสนใจตัวเนี้ย 6,900 ก่อน รอมแรมอะไรก็โอเคนะ เครื่องยังสวยอยู่เลยดูดิ รอม128นะ แรมเท่าไหร่นะฮะ แรม 6แรม6รอม128
น่าจะแรม6 ค่ะ
หัวเว่ย Mate 20 Pro
ปลา
มาดูดิ สวยอะ ถือว่าโอเคนะตอนเนี้ย อ่ะ ครับผมคืนให้เฮียก่อน
ครับผม
แล้วก็ขอดูไอ้ตัวโน้ต9ที่มันมีปัญหาหน่อย
จะมัวแล้วก็จะกลับมาเหมือนเดิม
อ๋อ
ถ้าเร่งแบบบับเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง
อ๋อแบบต้องแบบทิ้งไว้นานๆใช่ไหม
เร่งไว้นานๆเร่งหนักๆนานๆแล้วมันจะจอมันจะมัวแล้วก็
อ๋อ
มันก็กลับมาเหมือนเดิมแต่ว่ามันจะมีอาการพวกนี้ก็เลย
อ๋อ แบบอาการแบบอาจจะวูบมัวไปแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมอย่างนี้ใช่ไหม
หายแบบ มันจะมัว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 หน่อยแต่ว่ามันกลับมาปั๊บมันก็กลับมาเหมือนเดิม
สำหรับคนที่เอาไว้ใช้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเลยหรอกแต่
สำรองอะไรเนี่ย
ว่าคนที่เอาไว้เล่นเกมอาจจะใช้ไม่ได้แต่ว่าไว้ใช้โอเคอยู่นะ
อันนี้อาจจะไม่ค่อย ง่ายอยู่ครับผม
ใช่เดี๋ยว 6,900 ทุกคนก็ถือว่า
ปกติ 8,900นั่นแหละก็เลยมีปัญหาก็ตัดไป
ใช่ โน้ต9
น็อต9
เดี๋ยว69ทุกคนเอ้ย เราไม่ได้นั่งแบบเล่นทั้งวันทั้งคืนเงี้ย <laughs> แค่มาเปิดดูว่าใครโทรเข้าโทรออกแล้วก็เอาไว้โน้ตอย่างเงี้ยก็โอเคอ่ะ เดี๋ยวดูสเปคคร่าวๆอีกรอบแล้วกันทุกคนตอนนี้เป็น
ใช่
Android 10 Android 10 นะครับ Note 9 แล้วก็ ROM 128แรม6เท่ากับตัวหัวเว่ยเมื่อกี้เลย ความแรงน่าจะใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าซัมซุงน่าจะแรงกว่า
แต่ตอนนี้มันใช้ มันจะใช้มีปากกา
ได้มีปากกาเป็นโน้ตนะตอนนี้เนาะ
ใช่เนาะ
ใช่ ตอนนั้นก็น่าสนใจแรงอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็อีกตัวน่าอะไรครับ
อันนี้ A8 Star
A8 Star Samsung A8 3,990 นะครับ ก็อยากได้ก็น่าจะมาต่อรองเฮียเอาเองนะ น่าจะลดได้อยู่ <laughs> น่าจะลองดูป่ะครับว่าลดได้ ไป A8 Star A8 Star ตัวนี้เป็น
อาการที่จมมัวเนี่ยก่อนหน้านี่มันศูนย์นะศูนย์ซัมซุงเนี่ย
อ๋อ
เขามีโครงการให้ถ้ามัว
พอเอาไป
เขาจะไปปิดจอให้เลยใหม่เลยแต่ว่ามันอัปเกรดของเขาอ่ะเป็นที่เฟอร์เวย์ของเขานะ
เปลี่ยนนะ อ๋อ อ๋อเป็นที่ของเขาอ๋อ มันเป็น
แต่ว่ามันหมดโครงการในเดือนที่แล้วผมไปไม่ทัน
อ๋อ
ไปวันที่2เนี่ยผมว่าหมดโครงการไป2 วันแล้ว
<laughs> คือเอา พลาดเลยใช่ไหมจะได้
เสียดายเลยพลาดไปเลยมันต้องหลายเครื่องอ่ะ
เออ แล้วมันเป็นที่ซัมซุงนะไม่เป็นที่
ใช่มันมีที่โปรแกรมเขาอัพเซอร์เวย์ขึ้นมา
การใช้งานนะ เออ อ๋อ
แล้วก็จะเป็นอาการเนี่ย
ครับ อ๋อ เป็นที่ซัมซุงอยู่แล้วนะครับทุกคนเฮ้ยตอนนี้ Android 10เหมือนกันตอนเนี้ย
น่าจะอัพ Android 10นี่แหละมัน
เออ
ปัญหามันเยอะขึ้นมาแล้วก็
ใช่ เพราะว่าเครื่องไอ ของอะไรนะ S9 S9 ก็ซิม2ก็ ไม่ค่อยติด แล้วก็ ตัวนี้เป็นแรม 4
เนี่ย มันจะบอกของโครงการเขาเนี่ยมันจอมันจะมีเนี่ยมัว
อ๋อนี่ไง อ๋อ
เนี่ยโครงการของที่
ครับ
ของซัมซุงอะเขาจะเปลี่ยนให้เลยทั้งมันจะมีหลายรุ่นนะเนี่ย
อ๋อ อื มครับผม จอมันจะมัวใช่ไหม
รวมหลายๆรุ่นเนี่ยที่เขาจะเปลี่ยนจอให้อยู่เนี่ย
อืม ครับ อ๋อ
แต่ว่าโครงการมันหมดไปเดือนที่แล้ว
หมดได้แล้วเฮียไปไม่ทันนะครับน่าเสียดาย
<laughs> ไม่ทัน เสียดายไม่อันนั้นก็เปลี่ยนได้หลายเครื่อง
ใช่ ตัวนี้เป็นแรม4 รอม 64 นะครับตัวเนี้ย
ราคารถได้ไหม
อะไรนะ A9 อ่ะ
เอาไปดูได้ 100
อะไรนะ
A9
ใช่เหรอ
ขอลองซิมหน่อยได้ไหม
A8 Star
A8 Star A8 Star
ไม่มี
A8 Star 3,990นะครับ
ผมก็ใช้ eSIM
แรม4 รอม64 นะครับตัวนี้ อ่ะ คืนเฮียก่อน ครับผม
ครับผมลูกค้าจะมาลองก็ไม่มีเลยตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียว
มา หายฮะหาย ติดไม้ติดมือไปเลย
หาย
ลืมที่ลืมถอดออกแล้วลืม
มาน้ำหลังผมยังมี
อ่ะ โอเคครับผม เรามาดูiPhone 5s นะครับ ตัวนี้ตัวสแกนนิ้วมันใช้งานไม่ได้นะ แต่ว่าฟังก์ชันอย่างอื่นใช้งานได้หมดนะครับ ผมขออนุญาตเปิดเครื่องนะครับตรงนี้ มา นี่ เครื่องนี้สวยเลยทุกคน
ชอบผมถ่ายรูปชัดกว่าแท็บเล็ตอันอื่น
ชัดชัดชัด
อ๋อ
เพราะน้ำหนักแท็บเล็ตสเปคนี้ถ่ายรูปไม่ชัดหรอกอันนี้ถ่ายรูปชัดอยู่
อ๋อ
พวกซัมซุงสเปคขนาดนี้ถ่ายรูปยังไม่ชัดเท่านี้เลย
ใช่นะผมแท็บ A ยังไม่ค่อยชัดเลย
อันนี้ชัด
ใช่ครับ
แรม2เหมือนกัน
เดี๋ยวเราเปิดเครื่องแป๊บนึงนะครับ
ไทยมีหลายรุ่น
มีหมดหลายรุ่นใช่ไหมครับเฮียกำลังประมูลอยู่เหมือนกันทุกคน
เอาซิมออกเลย
อ่ะตอนนี้เป็น ตัวนี้ไม่ติดคาวนะครับใช้งานได้นะครับไม่ติดอะไรคาวนะเห็นไหม
เป็น
แล้วก
แรม2
็
16
แรม2 ทับ6
เดี๋ยวดู ตอนนี้เป็น iOS 12 นะครับ iOS 12 แล้วก็ ROM 16 นะครับตัวนี้16 จิกเป็น iPhone 5s นะครับ
ว่าถ่ายรูปชัดอยู่ พอโดย
5s
ทั่วไปแท็บเล็ตระดับนี้ถ่ายรูป
แต่ว่าสแกนนิ้วไม่ได้นะแต่ว่า ใช้งานได้ไม่ติดคาวนะครับ 1,500ใช่ไหมเฮียตัวนี้
ครับผม
โอเค 1,500 นะครับ iPhone 5s นะครับ 1,500 อาจจะมืดๆนิดนึงอ่ะ ปิดไหมปิดก็ได้ปิดให้กัน
ได้ครับผม
ปิดไปก่อนปิดไปก่อนเดี๋ยวแบตหมด
ถ่ายภาพไปที่หน่อยนะ
แล้วก็จะมีเครื่อง 1,900 อันนี้ซื้อหรือเปล่า 1,900ตัวนี้หัวเว่ย จอ มันอันนี้ไปอ่ะ
มันเป็นหัวเว่ยโนวา2i
ถลอก อ๋อ
มันมีที่จออะฮะ ก็เลยขายถูกๆไป
โนวา 2i นะครับตัวนี้ ของเราโนวา 2e นะที่ใช้อยู่
2i
แล้ว 2i
ครับ
รอมน่าจะ128แล้วใช่ไหม
ครับ
นี่ไง ต้องไปเปลี่ยนจอนะครับเฮียขาย 1,900 เองทุกคน
ถ้าไม่ซีรีส์ก็ใช้ได้เหมือนกัน
ละ อ๋อไม่ซีจะใช้ได้ใช่ไหม ก็ใส่เคสอะไรก็ใช้ได้เนาะ
<laughs> มันก็ ใช่มันก็ใช้งานได้ปกติมัน
นะแต่ถ้าไม่เปลี่ยนก็โอเคก็ใช้งานได้ถือว่ายังใช้งานได้นะครับใส่เคสใส่อะไรก็ใช้งานได้ปกตินะเพียงแต่สภาพมันไม่ค่อยสวยแค่นั้นแหละ
ครับ
โนวา 2i เห็นปะ แต่ดูข้างในดีกว่าว่ามี ยังไงบ้าง ตอนนี้รอม64แล้วตอนเนี้ย
1,500
รอม64
อาทิตย์หน้าจะมีพวก
ฮะ
โน้ตบุ๊กสัก400-500มาพวกคอทู
อ๋อ
ใช้ได้
อ๋อครับ
400-500 บาท
อ๋อโน้ตบุ๊กราคาประหยัดใช่ไหมไว้ทำงาน
ครับ โน้ตบุ๊กแบบราคาประหยัด 400-500อ่ะใช้งานได้เลย
ครับไว้ทำงาน มีเยอะไหมครับ
น่าจะมี30เครื่อง
โอ
ค้รับ
โน้ตบุ๊ก30เครื่องครับทุกคนที่หน้าลองดูนะครับผม
พวกคอทูอ่ะแต่ว่ายี่ห้อคล้ายๆกันอ่ะ
อ๋อ
ครับ
ตอนนี้แรม2อ๋อแรม4แรม4รอม6รอม
โนวา 2i ก็
64นะครับ 1,900 อ่ะ เดี๋ยว
เลม4 64
อ๋อมีกล่องให้ด้วย
ไม่ใช่อันนี้คุณเครื่องอ่ะ
คนละเครื่องกันอ๋อ
อันนี้เครื่อง
อ๋อนะเครื่องแบบมา
อันนี้เครื่องที่มันแบบ
อ๋อเครื่องใหม่ อ๋อ ก็ใหม่เท่าไหร่ครับตัวนั้นอ่ะ
สัก3,200
อ๋อ3,200นะครับต้นแต่ว่าตอนนี้ สภาพไม่ค่อยสวยนิดนึงแต่ว่า
FC มาก็เหลือ3,000 ถ้วน
1,900 อ๋อ FC 3,000ถ้วนนะครับทุกคน ถ้าเจ้าของช่องซื้อนี่ตั้งเหลือสัก2,000ถ้วนเลย
<laughs>
แซวเล่นนะครับ
อันนี้ 5C
ก็นี่เป็น ก็ดู มีตั้งแต่เครื่องราคา900นะครับใช้งานได้นะแล้วก็ตรงนี้650เอง ตัวนี้เป็น IQ นะครับ
IQ เลม2 ลอม32แล้วเนี่ย
อ๋อ แรม2 ROM 32แล้วตัวเนี้ย ก็ดิ อันนี้
16
550ก็มีนะครับตัวเนี้ย
IQ เหมือนกัน
เป็น IQ เหมือนกันเนี่ยใครเอาไปเป็นเครื่องสำรองเนี่ย550ก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็เครื่องทู600นะครับ เนี่ยแล้วก็มี iPod เหมือนรอบที่แล้วก็800บาท iPod
อันนี้ 5เฉยๆไม่ต้องเปิดเครื่องก็ได้
ก็พวก Samsung
5เฉยๆ
1,200 900 1,700พวกนะครับมีเยอะครับ
อันนี้ 5X
ถ้าแบบจอใหญ่ๆก็ขยับเข้ามาก็จะเป็นตัวนี้ 900
อันนี้ 5 เฉยๆ CPU จะต่างกันเยอะเลยนะ
แล้วก็ 1,900จอใหญ่ๆก็ไม่เกิน2,000นะครับดูแล้ว แล้วก็มี iPad เนาะ
เดี๋ยวจะ iPad 3
iPad 3 4ไปแล้วเนาะหมดแล้วใช่ไหมเฮียเหลือแค่ 2-3 เครื่องใช่ไหม
4 ก็มีแต่ 4มันไม่สวยแล้วเหลือแค่เครื่องเดียว
เนี่ย4
iPad 4 ไปต้องน่าจะ30กว่าเครื่อง
ไปหมดแล้วใช่ไหมครับ อ๋อนี่ไง
iPad 3เหลืออยู่40กว่าเครื่อง ไม่ออกเลย
<laughs> จะครึ่งเลยนะ
ไม่ออกเลยอ่ะ
ไม่ออกเลยใช่ไหมครับ อ๋อ
แต่ว่า FC มาเหลือ2,100
อ๋อ น่าจะ
iPad 3
ได้ iPad 3แล้ว2,100อันนี้ iPad 4ทุกคน
มันจะไม่สวย
อ๋อว้าว
มีรอยตำหนิ
ถ้าใส่เคสก็ไม่เห็นอะไรแล้วนะ
ไอ้สวยเขาก็ไปหมดแล้ว
อืม
<laughs> มีเจ้าของหมดแล้วไอ้สวยอ่ะ
ใช่อันนี้ก็ลดราคาตามนี้แหละ เปิดได้ป่ะเฮียตอนนี้
ได้อยู่ครับ
เปิดมาผมเปิดก่อนนะเดี๋ยวแบบ
มีแต่สีดำฮะ
ไหนๆก็ไหนๆเราชัดๆเลยนะรีวิวกันไปเลย
ครับ อันนี้เลนส์8นะ ค่ะ
พวก Wi-Fi อะไรก็น่าจะปกติหมดแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้ที่เหลือตอนเนี้ย
ใช้ได้ปกติฮะ
แต่สภาพไม่สวย
แต่ว่าสภาพแค่นี้นี่สภาพไม่ค่อยสวย
iPad 4 iPad 4นั้นเราดู iOS เท่าไหร่นะเฮีย iOS รุ่นเท่าไหร่ 10 12 ป่ะ
มันอัพอะไรไม่ค่อยได้น่าไม่ถึง10น่าจะไม่แค่10นะ
10อ๋อแค่4นะตัว4นะ4 12ป่ะเอานั้นน่าเห็นนะ
ไม่ถึงนะ
ไม่ถึงเหรอต้องดูก่อนครับก็จำไม่ได้ของเฮียก็จำไม่ได้เหมือนกัน
น่าจะมีแค่10นะ
ไอ้3เนี่ย
3ก็
น่าจะหยุด10อยู่ แต่เนี่ยน่าจะ12นะลองดูก่อนทุกคน ติ๊กตอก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  ในเวอร์ชัน 10.3.3
Android 10
ใช่ มันไม่ถึง 12
ไอ 10 แต่ก็ยังลงแอปได้นะ
ลำบาก
2,800อะ ลำเท่าไหร่16 จิกใช่ไหม
ค่ะ16 จิก Wi-Fi
16 จิก Wi-Fi อ๋อ เล่นผ่าน Wi-Fi นะทุกคน
นี่เสร็จซิมไม่ได้นะ
เอาไป เอาไว้สำหรับอยู่ในออฟฟิศอย่างเงี้ยอยู่บ้านอะไรเงี้ย
เมื่อกี้พี่แสนเนี่ยได้อะไรมาป่ะ
เมื่อกี้ร้านพี่แก่นได้โมโต
โมโตอะไรโมโตล่าวัน
มาตัวนั้นมัน reset แล้วมันไม่หายนะ
วัน อ๋อ
มันติดอันนี้อยู่เรียกว่าเขาเรียกว่าความปลอดภัยอ่ะ
อ๋อ
ไม่เข้าข้างล่างนั้นน่ะมันต่ำกว่า ไม่รู้ติดไม่ติดด้วยขายเฉพาะข้างบนพอ
ใช่ไหม อ๋อไอตัวไอ iPad เมื่อกี้ที่ติดความปลอดภัย iPad ปะ
แผ่นหนึ่ง
iPad 1 สายติด
อะไรแผ่นหนึ่ง
Wi-Fi ใส่ซิม หนึ่งใส่ซิม
ก็เลยไม่ได้เอามาเซ็ตอยู่ <laughs> ก็เลยไม่ได้หยิบ
ราคามันก็แรงอยู่นะ 3,500
เออ ใช่ ใช่2,800ทุกคน Wi-Fi นะ แต่ว่าใส่ซิมไม่ได้ 2,800แพทซี เหลืออยู่เครื่องเดียวใช่ไหมเฮียเครื่องเดียวปะ
เครื่องเดียวแล้ว
โดดๆนะครับเครื่องเดียว
เครื่องปิด
เอ้ยมันเป็นสามมิติเลยดิ เนี่ยขยับขยับได้เลยปะ
อืม
FC มานี่เฮียอาจจะลดให้ได้นะครับเหลือสักเท่าไหร่เฮียตอนนี้
ได้อยู่ครับได้อยู่
ได้อยู่ครับใช่ไหม
ขอ FC มาได้เลย
แล้ว 800ลดให้2,000นะตอนทีนี้ เหลือ800ลดให้2,000
อาจจะไม่ถึงนั้นแต่ว่ายังลดได้อยู่
อ๋อ เอ๊ยยังไงเนาะ
เอาเทียบ
FC มา
อ๋อขอบคุณครับ ครับผม
ดูใน YouTube มาที่นี่ก็
อ๋อครับผม
มาตามที่แล้ว
อ๋อขอบคุณครับนี่แหละที่หวังกันต่อเต็มที่เลยครับ ไอ้สัปดาห์นี้น่าจะหมดนะครับขอบคุณครับผมที่น่าเจอกันใหม่ครับ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับอาทิตย์หน้าก็น่าจะมี
โน้ตบุ๊ก 30เครื่อง
โน้ตบุ๊ก ตัว ราคาแบบไม่แรงอ่ะ
อ๋อเอาไว้ใช้ใครแบบเอาไว้ใช้พิมพ์งานอะไรเงี้ยนะ
ครับผม
ดูหนังฟังเพลง
ครับผม
ครับผมที่น่าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีคร
ครับผมสวัสดีคัรับผม
บ